Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ Unit 7 Opposites สำหรับบทเรียนนี้นะคะ แล้วก็มาสู่บทเรียนที่ 7 กันแล้วนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ opposites นั่นเองนะคะ หรือคำตรงกันข้ามนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ synonym and antonym คราวนี้เราลองมาดูความหมายนะคะของคำว่า synonym กับ antonym กันดีกว่านะคะ synonym ก็คือคำเหมือนนั่นเองนะคะ The word that has the same meaning นะคะ ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะ ส่วน antonym ก็คือคำตรงข้ามนะคะ The word that has the opposite meaning The word that has the opposite meaning ก็คือคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนั่นเองนะถ้าเกิดคุณครูนะคะ อยากรู้ว่าคำเหมือนนะคะของคำว่า antonym ค่ะคืออะไร หนูตอบได้ไหมเอ่ยคำตอบคือ opposite opposite นะคะโอเคนะเรามาดูตารางข้างล่างตรงนี้ดีกว่าค่ะลูกหนูมีชีตอยู่กับตัวไหมเอ่ยถ้ามีปริ้นออกมาเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ ดูประกอบกับที่คุณครูสอนเนี่ยนะมาดูหัวตารางก่อนลูก เราต้องเข้าใจตารางก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไรเนาะ word word คืออะไรลูก ก็คือคำนั่นเองนะคะ synonym synonym ก็คือคำอะไรลูก คำเหมือนใช่ไหมลูก antonym antonym ก็คือคำตรงกันข้ามนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านกันนะ แล้วหนูอาจจะจด short note ลงไปนะคะ ว่าคำไหนแปลว่าอะไรเนาะสำหรับคำที่หนูไม่รู้นะคะลูก เวลาอ่านสอบจะได้ง่ายขึ้นนะคะมาดูคำศัพท์คำแรกกันค่ะ อ่านพร้อมกันนะ clean clean ต่อมา synonym นะคะของ clean คือ neat tidy clear อันนี้นะคะก็เป็น synonym กันเนาะ clean neat tidy clear คำพวกนี้นะคะก็มีความหมายเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ antonym คือ dirty dirty ที่แปลว่าสกปรกนะคะต่อมาค่ะคำนี้ลูก how to read it อ่านยังไงลูก อ่านว่า empty empty นะคะempty เนาะsynonym ของคำว่า empty คือ blank blank นะคะสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นค่ะ antonym คือ full full ที่แปลว่าเต็มนั่นเองนะคะเพราะว่า empty กับ blank นะคะแปลว่าว่างเปล่านะ ต่อมาค่ะ word คำนี้ลูกอ่านว่าอะไรลูก easy easy แปลว่าง่ายใช่ไหมลูก Synonym คือ basic basic นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ opposite word ค่ะ คืออะไรลูกคำตรงกันข้ามนะคะของ easy กับ basic คือ hard กับอะไรลูก difficult difficult สองคำนี้นะคะ คือแปลว่ายากนะ หนูดูไว้นะคะลูก ได้ทั้งสองคำเลยนะคะ จะ hard หรือ difficult ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ heavy heavy กับ weighty weighty สองคำนี้แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหนักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะ antonym คือ light light ที่แปลว่าเบานั่นเองนะคะต่อมาค่ะคำนี้ลูกคำว่าอะไรจ๊ะคำว่า expensive expensive นะคะsynonym คือ high cost high cost นะคะ ก็คือเป็นความหมายเดียวกันเนอะ high cost ก็คืออะไรลูก ราคาสูงก็คือแพงนั่นเองนะคะ expensive นะคะ ก็แปลว่าแพงเหมือนกันเนาะ ส่วน antonym ก็คือ cheap cheap นะคะ ก็คือถูกนะคำตรงข้ามนะคะต่อมาค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรลูก good good synonym คือ well well นะคะ แปลว่าดีเหมือนกันเนาะ ส่วน antonym นะคะก็คือ bad bad นะแล้วมาดูอันนี้กันนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรลูก big big synonym คือ large huge นะคะ big large huge มีความหมายที่พ้องกันนะคะ เหมือนกันนะ แปลว่าอะไรลูกแปลว่าใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ small little tiny อันนี้นะคะ หนูลองไปดูนะ ว่าแต่ละคำนะคะ มีความเหมือนหรือความต่างกันยังไงนะคะคราวนี้นะคะ เราลองมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า tell me the opposites of these pictures ให้นักเรียนนะคะ บอกคำตรงข้ามนะของภาพเหล่านี้นะคะนักเรียนพร้อมไหมเอ่ย Are you ready? โอเค ถ้า ready แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูจะเปิดภาพแรกให้นะ ปึ๊บ opposite คืออะไรลูก dirty dirty ต่อมานะคะ full full คำต่อมาค่ะ อะไรลูก1บวก4หมายความว่าไงคะเท่ากับ 5 อันนี้ยากหรือง่ายคะ ตอบอะไรลูก ตรงข้ามของง่ายคือ hard or difficult นั่นเองนะคะต่อมาลูกนี่ผู้ชายนะคะ เขาแบกหนังสืออยู่ข้างหลังนะคะ ดูหนักมากเลย เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคืออะไรเอ่ย light light ที่แปลว่าเบานะคะลูกต่อมาค่ะ อุ๊ย อันนี้ภาพของอะไรลูก ภาพของนาฬิกานะคะ แก้วแหวนเงินทองเนาะ ดูเป็นไงลูก โอ้โห แพงแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นตรงข้ามคือ cheap cheap และภาพสุดท้ายค่ะ ของหน้านี้นะคะคำตรงข้ามคืออะไรคะลูกเขายกนิ้วโป้งขึ้นมาคำตรงข้ามคือ bad bad มาดูคำศัพท์กันต่อดีกว่านะคะมีคำว่าอะไรบ้างลูก มีคำว่า big big large large huge huge นะคะตรงนี้นะ หนูเห็นไหมลูกมันเป็นคำยังไงลูก เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ แปลว่าอะไรลูก แปลว่าใหญ่นะคะแน่นอนค่ะ antonym หรือ opposite ก็คือ small little tiny นะคะอันนี้ก็แปลว่าเล็กนะคะลูกต่อมาค่ะ word คือ small synonym ของ small คืออะไรลูก little and tiny นะคะ ก็แปลว่าเล็กนะ ส่วน antonym คือ big large huge นะคะต่อมาค่ะ word คือคำว่า tall tall นะคะ synonym คือ high นั่นเองนะคะ tall กับ high ก็มีความหมายเหมือนกันคือคำว่าอะไรลูกแปลว่าสูงนะคะส่วน antonym ก็คือ short short ที่แปลว่าเตี้ยนะคะ สูงกับเตี้ยเนาะ ต่อมาค่ะคำว่า fat fat นะคะมีคำที่มีความหมายนะคะ กับคำว่า plump plump นะคะ มีความหมายเหมือนกันเลยนะคะ fat กับ plump นะคะ antonym ก็คือ thin หรือ slim ก็ได้นะคะลูก แปลว่าผอมนะ fat กับ plump ก็แปลว่าอ้วนนะคะต่อมาค่ะ word คือคำว่า long long นะคะ synonym คือ lengthy lengthy นะคะ และ antonym คืออะไรลูก short short ที่แปลว่าสั้นนะคะ long กับ lengthy นะคะ แปลว่ายาวนะต่อมาค่ะ อ่านยังไงลูก อ่านว่า rich rich นะคะคำที่มันเหมือนกันก็คือคำว่า wealthy wealthy นะคะ ลูกก็แปลว่าร่ำรวยเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามค่ะ antonym คือ poor poor นะคะ ที่แปลว่าจนนะ ต่อมาค่ะ word คือคำว่า ill ill นะคะ synonym ก็คืออะไรลูก sick sick นะคะantonym ก็คืออะไรลูกคำตรงข้ามคือ healthy healthy นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ลูก glad glad นะคะ หรือว่า happy นะคะ happy ก็มีความหมายเหมือนกันเนาะ แปลว่ามีความสุขนะคะลูก antonym คือ sad หรือ unhappy ก็ได้นะคะ เศร้าหรือไม่มีความสุขนั่นเองนะ เป็นคำตรงกันข้ามของ happy and glad นะคะ ต่อมาค่ะ loud loud นะคะ ก็คือเสียงดังเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะคำที่เหมือนกับคำว่าเสียงดังค่ะ ความหมายเหมือนกันคือคำว่า noisy noisy และคำตรงข้ามคือ antonym ค่ะ quiet quiet นะคะมาดูคำต่อมาค่ะคำสุดท้ายของหน้านี้นะคะ word คือคำว่า beautiful beautiful นะคะ synonym คือ pretty or nice ก็ได้นะคะ แปลว่าสวย แปลว่าดูดีนะคะ เพราะฉะนั้น antonym คือ ugly ugly ที่แปลว่าน่าเกลียดนั่นเองนะหนูลองไปดูมานะคะ ลูกว่าอะไรเป็น synonym กับอะไรนะ อะไรเป็น antonym นะคะ คราวนี้ค่ะเราลองมาเล่นเกมกันต่อดีกว่านะ คอนเซปต์เหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนบอกคำตรงข้ามของภาพเหล่านี้นะคะ เอ ลูกศรก็ชี้ไปที่หมาตัวใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ short short นะคะ ต่อมาค่ะ ลูกศรชี้ไปที่น้องหมาตัวเล็กนะคะ ตัวเตี้ยนะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ tall tall height height จะตอบอันไหนก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้รูปเป็นไงลูก โอ้โห ดูเขาน่าจะแบบจ้ำม่ำนะคะ อ้วนเลยนะ เพราะฉะนั้นค่ะคำตรงข้ามคือ thin thin slim slim จะตอบอะไรก็ได้นะคะ จะ thin หรือ slim ก็ได้นะ ต่อมาค่ะ อุ๊ย อะไรเนี่ยหมาตัวยาวมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ อะไรลูก short short นะคะ ก็คือสั้นนั่นเองเนาะ ดูต่อนะ อุ๊ย อันนี้เขาทำอะไรลูก เหมือนเสียงดังมากเลยใช่ไหมคะลูก ภาพนี้ดูเหมือนเสียงดังมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเติมอะไรลูก คำตรงข้ามมันคือ quiet quiet นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ลูก โอ้ เงินลงมาเยอะมากเลย หมายความว่าคนนี้เขาน่าจะรวยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ poor poor นะคะ ต่อมาลูก อุ๊ย อันนี้เป็นยังไงเนี่ย ดูเหมือนป่วยเลยเนาะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ healthy healthy นะคะ และคำสุดท้ายของหน้านี้นะคะ อุ๊ย เขากระโดดกระเด้งกระดึงกระดังมากเลยค่ะลูก เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ sad sad unhappy unhappy อันนี้นะ ตอบประมาณนี้นะคะลูก มีใครทำถูกหมดเลยไหมเอ่ย โอเค เยี่ยมมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าคำศัพท์คำต่อไปนะคะ ที่เราจะเรียนกันคือคำว่าอะไรบ้างเนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูคำศัพท์กันต่อนะ คำนี้ค่ะ how to read it อ่านว่าอะไรลูก beautiful beautiful นะคะ pretty pretty nice คำพวกนี้นะคะ มีความหมายเหมือนกันเนาะ แปลว่าสวยดูดีนะคะ เพราะฉะนั้น antonym หรือ opposite คือ ugly ugly ที่แปลว่าน่าเกลียดนั่นเองนะ ต่อมาค่ะลูก clever clever นะคะ synonym ก็คืออะไรลูก smart smart นะคะ ความหมายเหมือนกันนะ คำตรงกันข้ามคืออะไรลูก smart กับ clever ค่ะ ก็คือ stupid stupid ก็คือไม่ฉลาดหรือว่าโง่นั่นเองนะคะ stupid นะ ต่อมาค่ะคำว่า cold cold นะคะมีความหมายเหมือนกับคำว่าอะไรลูก synonym คือ cool chilly freezing นะคะ ได้หมดเลยนะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ hot hot นะคะ หรือว่า warm warm ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะ ต่อมาค่ะ wet wet นะคะอันนี้ค่ะ wet ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ damp damp นะคะมีความหมายเหมือนกันคือเปียกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้าม antonym คือ dry dry นะคะ ต่อมาค่ะคำว่า fast fast นะคะ ที่แปลว่าเร็วเนาะ มี synonym ค่ะ คือคำว่า quick quick นะคะ แปลว่าเร็วเหมือนกันนะคะ เร็วนะ antonym ค่ะคำตรงกันข้ามของ fast กับ quick ก็คือ slow slow นะคะ ต่อมาค่ะลูก word คำว่า old old ที่แปลว่าเก่าเนาะ synonym นะคะ คือคำว่า ancient ancient นะคะ คือแปลว่าเก่าแก่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ antonym ค่ะ ตรงข้ามค่ะของคำว่าแก่คือ young young ที่แปลว่าหนุ่มสาวนะคะ ต่อมาค่ะ word คำว่า shut shut นะคะ synonym ก็คือคำว่า close close นะคะ ก็คืออะไรลูกปิดนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นปิดตรงข้ามค่ะ antonym หรือ opposite ก็คือ open open นะคะ และคำสุดท้ายของหน้านี้นะคะ friend friend ก็คืออะไรลูก เพื่อนใช่ไหมคะ synonym ก็คือ pal pal นะคะ antonym ค่ะคำตรงข้ามของ friend กับ pal คือ enemy enemy นะคะ ก็คือศัตรูนะหนูค่อยๆลองดูนะคะ ถ้าฟังไม่ทันนะ ให้ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ ค่อยๆ จดคำแปลนะคะลูก เรามาเล่นเกมกันต่อดีกว่านะคะ คราวนี้เกมนะคะ ครูก็จะเปิด pictures ขึ้นมานะคะ เหมือนเดิมแล้วหนูก็บอก opposite ของคำคำนั้นนะคะ ของภาพภาพนั้นนั่นเองนะภาพแรกจ้า Opposite คืออะไรเอ่ย opposite คือ ugly ugly นะคะต่อมาค่ะ อุ๊ย มีเด็กผู้ชายด้วยนะคะ แล้วก็มีขยิกขยืออยู่ข้างหลังนะคะ น่าจะเป็นโจทย์เลข โจทย์วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวฟิสิกส์เคมีเนาะเพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้ต้องตรงข้ามกับ stupid stupid นะคะต่อมานะคะลูก อันนี้อะไรเอ่ยเขาดูหนาวมากเลยนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นคำตอบคือ hot hot นะคะต่อมาค่ะ อุ๊ย ภาพนี้นะคะ เขาเปียกมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ dry dry นะคะต่อมาค่ะ โอ้อันนี้ดูเร็วมากเลยค่ะ คำตอบคืออะไรลูก opposite หรือ antonym คือ slow slow นะคะ ต่อมาค่ะลูกมีเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะมีรูปหัวใจด้วยนะคะอันนี้เขาดูเป็นยังไงลูกดูยังเด็กๆอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ old old นะคะต่อมาค่ะอันนี้นะคะ เหมือนร้านมันเป็นยังไงลูกร้านมันปิดอยู่ใช่ไหมคะ close นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคำที่เป็นคำตรงกันข้ามคือ Open open นะคะ และคำสุดท้ายของหน้านี้นะคะเขาทำเป็นยังไงลูก น่าจะเป็นเพื่อนกันนะคะถ้าตรงข้ามของคำว่าเพื่อนคือ enemy enemy โอเค สุดยอดเลยค่ะ มีใครทำถูกหมดไหมเอ่ยถ้าทำถูกหมดเก่งมากเลยนะคะ แสดงว่าหนูนะแม่นเรื่องopposite แล้วก็ antonym แล้วนะคะลูก สุดยอดเลยค่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันเนาะเขาบอกว่าอะไรลูก Write the antonym of these words นะคะ ให้นักเรียนทำไมลูก เขียนคำตรงกันข้ามนะคะ ของคำเหล่านี้นั่นเองนะคะ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ1ถึง10 นะคะนักเรียนลองทำดูนะ ครูให้เวลาจนกว่าเสียงดนตรีจะหมดนะคะลูก พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันดีกว่านะคะ ข้อแรกค่ะ close close คำตอบคืออะไรลูกคำตรงข้าม open open ข้อ 2 ค่ะ wealthy wealthy คำตอบคือ poor poor 3 ค่ะ plump plump คำตรงข้ามคือ thin thin slim slim นะคะ ตอบได้ทั้งสองคำเลยนะต่อมานะคะ ข้อ 4 ค่ะ easy easy นะคะคำตรงข้ามคืออะไรลูก opposite antonym คือ hard hard difficult difficult ตัวไหนก็ได้นะคะหนูจำไว้นะ hard กับ difficult มีความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่ายากนะ ต่อมาค่ะ ข้อ 5 ค่ะ noisy noisy คำตรงข้ามคือ quiet quiet นะคะ 6 ค่ะ damp damp คำตรงข้ามคืออะไรลูก dry dry นะคะ ที่แปลว่าแห้งแล้งเนาะ7ค่ะ quick quick คำตรงข้ามคือ slow slow 8ค่ะ heavy heavy เพราะฉะนั้นคำตรงข้ามคือ light light ต่อมาค่ะข้อ 9 นะคะ expensive expensive นะคะ แปลว่าแพงเนาะคำตรงข้ามคือ cheap cheap และข้อสุดท้ายนะคะ ancient ancient นะคะคำตรงข้ามคือ young young นั่นเองนะคะคุณครูถามหน่อยมีใครทำเสร็จหมดทุกข้อเลยไหมถ้าทำเสร็จหมดแล้วสุดยอดเลยนะคะ นักเรียน แล้วถูกหมดไหมลูก ถูกหมด โอเค เก่งมากเลยนะคะ ใครถูกไม่หมดหนูลองย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจว่าคำไหนแปลว่าอะไรนะคะลูก เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อดีกว่านะคะ เขาบอกว่า write the antonym choose from the words inside the box นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตรงกันข้ามนะคะ โดยเลือกคำจากไหนลูก จากในกล่องตรงนี้นะคะ ที่มันมีคำว่า beautiful big empty far ตรงนี้อะลูกนะคะ หนูเอามาเติมนะคะ ให้ถูกต้องนะ ว่าตัวไหนเป็นคำตรงกันข้ามกับอะไรนั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วหนูเริ่มทำได้เลยนะคะลูก
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
มาเช็คคำตอบกันนะข้อ 1 cold cold เพราะฉะนั้น antonym คือ hot hot นะคะ 2 ค่ะ full full antonym คือ empty empty นะคะ ข้อ 3 ค่ะ hard hard antonym คืออะไรลูกหรือ opposite คือ soft soft นะคะ 4 ค่ะ near near opposite คือ far far นะคะข้อ 5 ค่ะ rich rich เพราะฉะนั้นคำตรงกันข้ามคือ poor poor 6 ค่ะ short short คำตรงข้ามคือ tall tall 7 ค่ะ slow slow คำตรงข้ามคือ fast fast ข้อ 8 ค่ะ small small คำตรงกันข้ามคือ big big ข้อ 9 ค่ะ ugly คำตรงกันข้ามคืออะไรลูก beautiful beautiful และข้อที่ 10 ค่ะ weak weak ที่แปลว่าอ่อนแอค่ะ คำตรงกันข้ามคือ strong strong ทำถูกกันไหมเอ่ย โอเค ทำถูกอย่าลืมติ๊กถูกด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะนักเรียน ใครทำผิดนะคะ หนูกลับไปดูใหม่นะคะลูก พยายามจดจำคำศัพท์เนาะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้นะคะเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้านี้เขาให้ทำอะไรนะ เขาบอกว่า write the synonyms of these words นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ ของแต่ละคำเนาะหนูลองดูนะว่าข้อไหนตอบอะไรนะคะ คุณครูให้เวลาจนกว่าเสียงดนตรีจะหมดนะ
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
และข้อ 1 ค่ะคำตอบคืออะไรลูกคำตอบคือ clever clever ข้อ 2 ค่ะ glad glad 3 fat fat 4 hot hot 5 old old 6 ค่ะ empty empty 7 loud loud 8 pal pal 9 large big และข้อ 10 ค่ะ easy easy ไหนมีใครทำถูกหมดไหม โอเค สุดยอดเลยนะคะ ติ๊กถูกให้ครูด้วยนะ มาดูกันต่อดีกว่านะคะสำหรับหน้านี้นะเขาบอกว่า write the synonym choose from the words inside the box นะคะ ให้นักเรียนเขียน synonym นะคะ โดยเลือกนะคะอะไรลูก เลือก synonym นะคะ เลือกคำศัพท์เนาะจากทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ ที่อยู่ในกรอบนะคำศัพท์ตรงนี้นะ หนูเอามาเติมให้ถูกต้องนะคะ ว่าคำไหนมีความหมายเหมือนกันนั่นเองเนาะถ้าพร้อมแล้วนะคะครูให้เวลาหนูทำนะจนกว่าเสียงดนตรีจะหมดนะคะ
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
และคำตอบคืออะไรลูก ข้อ 1 ตอบ short short ข้อ 2 ตอบอะไรลูก ตอบ tall tall 3 ค่ะ yummy yummy 4 fat fat 5 quick quick ข้อ 6 ค่ะ thin thin 7 clever clever 8 ค่ะ rich rich 9 good good และข้อ 10 ค่ะลูก pal pal โอเค ทุกคนตอบถูกหมดไหมคะลูก ยอดเยี่ยมเลยนะ ปรบมือให้ตัวเองเลยลูก นักเรียนตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ สุดยอดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ บทเรียนของเราก็มีเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ค่ะ Goodbye.